สวัสดีครับศักดิ์ครับ Albatrosนนทบุรีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า HYUNDAI STARIA ครับช่วงนี้รถ HYUNDAI STARIA ออกสู่ท้องถนนเป็นจำนวนมากแล้วนะครับวันนี้กับตัวโปรแกรมที่รับความนิยมของที่ร้านครับพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงสองประโยชน์ในหนึ่งเดียวทั้งพ่นกันสนิมลดเสียงเข้าในห้องโดยสารและกันสนิมรับประกันสิบปีเต็ม วันนี้มีโปรแกรมพิเศษครับมีติดบันไดไฟฟ้า E-BOARD ครับไม่เจาะบอดี้รถไฟฟ้าสายไฟซ็อกเก็ตตรงรุ่นนะครับเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการเดินทางทั้งสองโปรแกรมนี้ครับเราสามารถจบได้ภายในวันเดียวตอนนี้เราอยู่ในช่องของการบริการเรื่องของการพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงด้านล่างเพื่อนๆเรามาดูกันครับว่ารถที่ออกมาจากโชว์รูมนั้นเป็นอย่างไรมาดูกันครับเราเริ่มมาจากช่วงล่างก่อนครับเห็นไหมครับช่วงล่างของเจ้า HYUNDAI STARIA นี่คือเดิมๆนะครับเราล้างความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าไม่มีเรื่องของแผ่นซับเสียงแผ่นกำมะหยี่เลยนะครับฉะนั้นเสียงจะเป็นแบบนี้ครับถ้าไม่มีอ่ะลองฟังดูนะครับ โอ้โหเสียงเข้าแน่นอนครับแต่เขาก็มีพ่นมาให้นะครับแต่ว่าพ่นมาแค่นิดหน่อยเนี่ยครับมาแค่นี้ เห็นไหมเสียงต่างกันฉะนั้นที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตรงที่เขาไม่ได้พ่นเก็บเสียงมาให้เนี่ยเราจะถมเต็มทั้งหมด ฉะนั้นเรื่องของเสียงจะลดไปได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณอย่างน้อยๆการเก็บเสียงจะดีขึ้นมากๆมาดูต่อครับเรื่องของด้านข้างกันบ้าง อ่า ด้านข้างครับเห็นไหมครับรถโดยปกติก็จะมีซุ้มล้อพลาสติกตรงเนี้ยเราต้องทำการเอาออกเพราะถ้าไม่เอาออกเพื่อนๆเห็นไหมครับจุดที่จะพ่นได้มีแค่นิดหน่อยเองนะครับมาดูด้านหลังครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ถอดเจ้าตัวกรุ ซุ้มล้อพลาสติกออกก็จะมีพื้นที่ให้เราพ่นแดมได้แค่นิดหน่อยนะครับก็จะ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับนะยางอะไหล่ต้องเอาออกนะครับเพราะ เสียงจากด้านท้ายก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับก็จะเอาออกให้นะครับ ทีนี้มาดูครับในส่วนของตัวซุ้มล้อที่เราเอาออกให้แล้วเห็นไหมครับ เราเห็นพื้นที่นะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนเห็นไหมครับส่วนหนึ่งเราตะเข็บจะมีการซีลมาให้แต่แค่รอยตะเข็บนะครับเก็บเสียงกับมีการพ่นเก็บเสียงมาบ้างเล็กน้อยอ่าลองฟังดูนะครับที่เขาไม่ได้พ่น โอ้โหเสียงห้องโดยสารแน่นอนครับกับที่พ่นมาแค่นี้ อ่ามีมาแค่นี้เช่นเดียวกันครับเราจะถมเต็มทั้งหมดนะครับให้เสียงที่จากล้อรถยนต์จะเข้าในห้องโดยสารเนี่ยลดน้อยลงมาดูด้านหน้ากันครับเพื่อนๆ อ่าเห็นไหมครับ แบบเดียวกันเลยด้านหน้าเห็นไหมครับชุดนี้ที่เราเห็นที่ออกเป็นสีทองทองตัวนี้เราจะทำการพ่นแดมเก็บเสียงทั้งหมดนะครับฉะนั้นเรื่องเสียงเข้าห้องโดยสารจะลดลงอย่างมากเรื่องต่อมาครับหลังจากที่เราพ่นแดมเก็บเสียงเสร็จแล้วเรื่องที่สองครับเรื่องของสนิมเห็นไหมครับรถป้ายแดงเนาะดูครับเพื่อนๆ ป้ายแดงเลยมันมาเลยวิ่งออกไปจากศูนย์โอ้โห สนิมมาแล้วครับ หลังโช้คครับโอ้โห ชัดเจนนะครับ อ่า ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยมาดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับรอยตะเข็บมาแล้วที่บอกว่าไม่มีสนิมจ้ารถป้ายแดงมาแล้วจ้าโอ้โห รอยตะเข็บรอยต่อเนี่ยครับสนิมทั้งนั้นเลยซึ่งสนิมพวกนี้มันเหมือนมะเร็งครับมันจะลามไปเรื่อยๆถ้าเราไม่ปกป้องไว้อ่านะครับด้านบนครับท่านเพื่อนวิดีโอซูมขึ้นไปถึง โอ้โหเห็นไหมครับตรงนี้เช่นเดียวกันครับเราทำการขัดสลายคราบและบล็อกสนิมแล้วถึงจะพ่นกันสนิมครับของ Sikagard หกหกสองศูนย์ให้ถมเต็มทั้งหมด นะครับฉะนั้นเพื่อนๆจึงมั่นใจได้ว่างานจะออกมาครบสมบูรณ์ทุกตารางนิ้วเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่างานและกระบวนการจะออกมาเป็นอย่างไรรอชมกันครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับงานติดตั้งทั้งบันไดไฟฟ้า E-board และพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียง เห็นไหมครับว่างานที่เราทำต้องใส่ใจในรายละเอียดอย่างมาก ทุกขั้นตอนมีการดูแลมีการปกป้อง เรามาเริ่มต้นดูตรงนี้กันครับ เรามาดูกันครับ ตั้งแต่เรื่องของตัวซุ้มล้อ อย่างที่เห็นนะครับ ก่อนจะถึงภาพนี้เราจะมีการพ่นแดมพ่นแดมอย่างที่บอกครับ เราพ่นเต็มหมดพื้นที่ ฉะนั้นในส่วนที่เราไม่พ่นเลยไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพท่อไฟสายยางต่างๆ เราคุมให้เรา protect ให้ทำให้เรื่องของการประกันและการใช้งานของตัวอุปกรณ์นั้นยังคงเหมือนเดิมไม่ได้เกี่ยวข้อง แล้วถึงจะทำการพ่นกันสนิมทั้งหมดเห็นไหมครับ หมดเลยที่ต้องพ่นเป็นไงครับ ลองดูผลงานกัน มาดูกันครับ ด้านล่างเป็นยังไงกันบ้าง ด้านล่างเช่นเดียวกันครับ อย่างที่เราเห็นนี้ทุกช่องที่ต้องถมเต็มเราถมด้วยตัวแดมทั้งหมดเลย สังเกตไหมครับ ในส่วนที่ไม่จำเป็นอย่างที่ผมบอก เราจะไม่แตะต้องเห็นไหมครับ สายไฟยังคมสวยเหมือนเดิมไม่ได้แตะต้องเลย ฉะนั้นเรื่องของการประกันหรือเรื่องของการใช้งานในวันข้างหน้าเราไม่ได้ไปทำความเสียหายเป็นไงครับ บันไดไฟฟ้าเห็นไหมครับ ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้แตะต้องเลย ไม่มีการพ่นแดมไปโดน ไม่ได้พ่นกันสนิมไปโดนเลย ฉะนั้นเรื่องของการประกันต่างๆ ไม่ว่าจะติดตั้งกับเรา หรือติดตั้งจากที่อื่นมา เราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว ผมถึงบอกว่าการใส่ใจในการดูแล การใช้เวลาที่คุ้มค่ากว่าที่งานออกมาแบบนี้ได้ เราใส่ใจกันจริงๆครับ อีกหนึ่งจุดครับที่หลายคนไม่ได้สังเกตกันนั่นก็คือยางอะไหล่ครับยางอะไหล่ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าเราต้อง เก็บเรื่องของเสียงไม่ให้เข้าไปในห้องโดยสารนะครับลดเสียงเอาไว้นะครับเอาออกแล้วก็อย่างที่บอกครับเราต้องเติมเต็มในส่วนต่างๆที่เขาไม่ได้พ่นมาทั้งแดมแล้วก็พ่นกันสนิมเห็นไหมครับเราออกให้ความใส่ใจที่เราบอกนะครับในส่วนต่อมาครับเรื่องของเจ้าตัวสิ่งที่ไม่ต้องไปแตะต้องอย่างเช่น ท่อไอเสียครับไม่ต้องพ่นครับพ่นไม่ได้นะครับหรือตัวนี้ครับ ถังน้ำมันเป็นพลาสติกครับพ่นหรือไม่พ่นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยฉะนั้นน้ำยาที่มีประโยชน์พ่นในสิ่งที่มีประโยชน์คุ้มค่ากับลูกค้ามากกว่าครับ ถ้าชื่นชอบงานแบบนี้ครับรายละเอียดแบบนี้ใส่ใจกันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถน้ำมันหรือรถรุ่นไหนขอเพียงแค่คุณมีความต้องการให้ลดเสียงที่เข้าไปห้องโดยสารเราตอบโจทย์คุณได้ครับโดยเฉพาะสองโปรแกรมที่บอกกันไว้ก็คือเรื่องของการติดตั้งบันไดไฟฟ้า e-boarding และพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงจบได้ภายในวันเดียว พร้อมให้บริการแล้วครับกับเพื่อนๆชาวนนทบุรีที่ Albatrosนนทบุรีหรือเพื่อนๆอยู่ในกรุงเทพครับ Albatrosรัชดาทั้งสองสาขาพร้อมให้บริการแล้วแล้วติดตามชมกันว่าคราวหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนแปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างติดตามชมกันครับสวัสดีครับ